รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพร พีนะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะมาร่วมพูดคุยและอัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครูแล้วต่อเนื่องด้วยช่วงผู้บริหารกพฐพบเพื่อนครูท่านจะได้พบกับดร.เกศทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกับหัวข้อการต่อยอด Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริสู่สถานศึกษาศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่กับตอนที่ห้าที่มีชื่อว่างานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรประมงและปศุสัตว์หลักสูตรเกษตรทฤษฎีใหม่โดยผู้บริหารและครูโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่และศึกษานิเทศจากสพมเชียงใหม่ และในช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐท่านจะได้พบกับข้อมูลข่าวสารและสาระดีๆอาทิเช่นโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนการสอนด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยสำหรับครูผู้สอนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงสี่ ของสถาบันภาษาไทยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาตอนที่สองที่มีชื่อว่าการจัดประสบการณ์มอนเตสซอรีของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม และภาพยนตร์สั้นจากการศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือในหัวข้อ Let's Use Media Wisely เยาวชนยุคใหม่รู้ทันโลกโซเชียลเรื่องซ่อมของโรงเรียนหนองกุงห้วยเสียววิทยาจังหวัดขอนแก่นสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม ท่านสามารถร่วมติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ